เป็นหมายเลขที่หนึ่งร้อยสิบแปดคุณดรุณีอินทนินนะคะ ถ้าสะดวกแล้วก็เปิดไมค์ได้เลยนะคะ
สองท่านนี้ดูมีความตั้งใจนะครับ ส่งเอกสารหมดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> งั้นเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางดรุณีอินทนินนะคะ อายุ สี่สิบหก ปี ปัจจุบันรับราชการครูนะคะ การศึกษาจบปริญญาตรีครุศาสตร์วิชาเอกเคมีนะคะ จากสถาบันราชภัฏสกลนคร จบนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกใหญ่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ต้องการสังกัดการศึกษาภาคอีสานค่ะ รักษาศีลห้าได้ในเบื้องต้นนะคะ มีมีข้อหนึ่งนะคะสัตว์ใหญ่นี่นี่เลิกแล้วนะคะ ก็ลดละเลิกเนื้อสัตว์ค่ะ ตอนนี้ยังมีไข่กับปลาอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นเจเขี่ยในบางครั้งค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะกินพืชผักที่ปลูกได้เองที่ที่บ้านค่ะ เป็นผักพื้นบ้านค่ะ รับฟังมติหมู่มิตรดีค่ะ เชื่อผู้นำค่ะ เชื่อท่านอาจารย์หมอเขียวรักและศรัทธาท่านอย่างแรงกล้าเลยค่ะค่ะข้อห้าสามารถที่จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นอาสาเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ โอเคไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะชัดเจนค่ะ
ค่ะเป็นเครือข่ายเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะคะ เป็นเป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ เป็นอาสาเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติลุ่มน้ำโขง เครือข่าย แล้วก็เป็นอาสาของศูนย์เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติป่ารักน้ำที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ แล้วแล้วปัจจุบันก็ตอนนี้กำลังเข้าหลักสูตรอบรมอาสาสมัครภาคประชาชน ซี เอ็ม เอส นะคะ ของท่านอาจารย์ยักษ์นะคะ แล้วก็ผ่านหลักสูตรการพัฒนากสิกรรมธรรมชาติสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง สี่วันห้าคืนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษากำลังอบรมหลักสูตร ซี เอ็ม เอส อยู่ค่ะ
ข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อสุดท้ายทำไมถึงสนใจเรียนวิชารามใช่ไหมคะ เมื่อเช้านี้ได้ฟังอาจารย์พูดเลยค่ะ ยังจำได้เลยค่ะคือเพื่อติดอาวุธทางปัญญาเลยค่ะ ที่พาให้พ้นทุกข์พ้นชั่วพ้นกลัวพ้นบ้าพ้นดื้อค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ มีท่านใดจะสอบถามคุณดรุณีเพิ่มเติมไหมคะ ต้องบอกว่าเป็นศิษย์โรงเรียนเดียวกันนะคะ จิ๊บก็เคยเป็นศิษย์ของอาจารย์ยักษ์มาก่อนที่จะมาเจออาจารย์หมอเขียวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องติดติดอาวุธให้กับปัญญาเราจริงๆค่ะนะคะเพราะว่าถ้าเราทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการที่ต้องเจอผู้คนมากมาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีตัวที่จะต้องมาช่วยเรานะคะ ในเรื่องของการที่จะไม่หลงไปกับโลกธรรมหรืออะไรต่างๆ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าบรรยากาศอบอุ่นมากเลยนะคะคุณลูกทิพย์
ค่ะ <laughs>
มีรุ่นพี่ปรากฏมารับรุ่นน้องตลอดเวลานะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คะ <chuckles> เชิญ
ค่ะ
อาจารย์ยักษ์พามาเจออาจารย์หมอเขียวค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็
สาธุค่ะ
ค่ะอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในในช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าเราต้องเขาเรียกว่าสรรพกำลังทุกอย่างต้องช่วยกันไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะนำพาประเทศเราให้รอดได้นะคะ มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีขอเข้าสู่ขบวนการโหวตนะคะ ค่ะท่านใดคัดค้านการสมัครในครั้งนี้เชิญยกมือได้เลยค่ะ ค่ะไม่มีนะคะผ่านนะคะคุณดรุณีขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะไม่เป็นไรนะคะมีลูก
โมทนาค่ะ
มีลูกชายเป็นเพื่อนเรียนด้วยแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะมีท่านอื่นจะเสริมเพิ่มเติมหรือว่ามีท่านใดเพิ่มไหมคะ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ค่ะถ้าไม่มีนะคะเราก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตาราง